สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Plant vs Zombies 2 นั่นเอง และเราก็อยู่กันในเนื้อเรื่องยุคมืดนะครับ มีอยู่ 20 ภารกิจ ถ้าพี่อาร์มเล่น EP ละ 5 ภารกิจ ก็จะมี 4 EP ในการผ่านเนื้อเรื่องนี้นะครับ เหมือนจะน้อยนะ แต่เชื่อว่าแต่ละด่านเนี่ยก็น่าจะยากอยู่นะครับผม โอเค ไปลุยภารกิจที่ 1 ก่อนเลย โอ้โคตรมืดเลย ใครปิดแสงเนี่ย ไม่มีใครปิดแสงหรอกเดฟ ตอนนี้เราอยู่ในยุคมืด โอ้ดูแผนที่ครับ สุสานเพียบเลยครับ ก็ต้องใช้ ผักกินสุสาน อ๋อเขามีไอ้นี่มาให้เราด้วยนะครับ เห็ดแสงนั่นเอง ได้เยี่ยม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  ฝั่งนู้นมาเป็นผีธรรมดากันหมดบล็อกชอยเราได้ใช้งานได้นะ บล็อกชอย โอ้ยกระหล่ำน้ำแข็งติดเซนกันได้หนีต่างหาก ไม่เอา เอ้ย อันติลิง มาครับ หัวไชเท้าอันติลิงครับ สตาเลีย ทุเรียน ภารกิจแรกมันก็คงไม่ยากอะไรมั้งเนาะ แล้วก็ผักหนึ่งโอเคครับ เขาก็คงสอนเราเล่นก่อนนะครับ อ่ะ จัดไปครับ เห็ดแสง ทีนี้เดี๋ยวพี่อาร์มจะลองเอา ผักกินสุสานกินในตรงนี้ดู ไอตัวที่ขึ้นสัญลักษณ์พระอาทิตย์ถ้ากินแล้วมันก็จะได้ เป็นพระอาทิตย์นะครับ เอาล่ะ ทุเรียน วางลงไป ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาไปกินตรงที่เป็นสัญลักษณ์ซอมบี้ก็คงจะเป็นซอมบี้ออกมา ไม่ออกว่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเราควรกิน ตัวที่เป็นแสงอาทิตย์ก่อนนะครับ กิน โอเค สตาเลีย วาง เฮ้ย วางผิด ปะโถเว้ย แค่นี้ยังวางผิดครับผม ทุเรียนวาง ผักกินสุสานกินไป สตาเลียวางรอไว้ก่อนเลย ผีธรรมดาพวกนี้โดนทุเรียนเราสะท้อน damage ก็จบละไม่มีอะไรละ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะด่านหนึ่งเนี่ย โอ้ เห็ดแสงโตได้ด้วยครับ โตแล้วก็โอเคอยู่นะ ให้พระอาทิตย์ใหญ่มานะครับ มากันแล้วครับผม ชุดใหญ่ไฟกระพริบ กินสุสาน กินเข้าไป ทุเรียน โอเค เสริมกำลังทุเรียนครับ ทีนี้เดี๋ยวพี่อาร์มจะใส่ anti-link ไปอีกอันหนึ่ง แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาลองใช้ anti-link กันดูครับ ฟืบ ให้แสงออกมา เยี่ยม บล็อกช็อตต่อหน้ามัน สตาเลียวางลงไป บล็อกช็อตต่อหน้ามันอีก อ้าว ตรงนั้นมันไม่มีตัวให้ต่อยแล้ว ตายกันไปหมดละ หัวไชเท้า anti-link เนี่ย ราคาจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่า มันก็ทำให้เราได้เงินมหาศาลเหมือนกัน โอเค วางหัวไชเท้าลงมาอีก แล้วทีนี้เวลาเราใช้ ulti เนี่ย มันก็จะลิงก์ ฟึบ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 โอ้โห เงินเท่าไหร่เนี่ย1,000 กว่าครับ พลิกชีวิตจากยาจกเป็นเศรษฐีอะบอกเลย เฮ้ยทุเรียนจะแตกครับ เสริมกำลังลงไปก่อน ทุเรียนเราไม่ได้ อึดอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่เขาดีตรงที่ว่าเขาสามารถที่จะ ไอ้นี่ได้สะท้อน damage ได้นะครับ ซึ่งก็ดีนะ ถ้าเกิดมันอึดกว่านี้ทนกว่านี้เนี่ยมันก็จะเหมือนโกงนะครับ ปล่อย ulti ไป โอ้โห ออกมาเพียบ เงินเพียบ แต่เราก็แทบไม่ต้องใช้อะไรแล้ว วางสตาเลียลงไปก็จบแล้วครับ ข้างบนเหมือนจะหนัก แต่เดี๋ยววางทุเรียนลงไปก็จบละ นั่นแหละเรียบร้อย เห็ดแสงมาแล้ว ยุคมืดภารกิจที่2 คราวนี้มีผีหัวถังมาด้วย วอนัทมโนมา อันติลิง คริสตัล สตาเลีย หนามธรรมดา โอเค เฮ้ย ลืมเอาไอ้นี่มา ผักกินสุสาน ลืมอะไรไม่ลืม ลืมแบบนี้อีกแล้วครับ โอเค สตาเลีย จัดการ slow มันไปก่อน การมีสตาเลียมา slow ให้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มเข้ามาใกล้เราแล้วครับ ยิงหน้ามาดิ เห็ดจิ๋ว คงต้องวางวอนัทมโนไหมเนี่ย วางไปเห็ดจงเห็ดจิ๋วก็วางไปวอนัทมโน มาก่อน ไอ้ตรงนี้ก็ยิงไปก่อนครับ โอเคยิงไป ปึ๊ก เรียบร้อย อีกทีนึง ปึ๊ก โอเคเรียบร้อย ยิง เอ้า แสงหมด สวยละ ยิง โอเค ยิง โอเค สตาเลียวาง ยิง ยิง 3 ทีตาย โอเค ความลำบากลำบนครับ ถ้าไม่ลืมเอา ผักกินสุสานมานะ มันจะไม่ลำบากแบบนี้ครับ อันติลิง ปึ๊ก โอเค มา มีเงินแล้วเว้ย คราวนี้ มีเงินแล้วเว้ย มีแล้วเว้ย โอเค เอาเจ้านี่ ออกไป มาวางตรงนี้ แล้วก็ อันติกลางโล่เยี่ยม ซื้อเวลาครับ ไอ้นี่ก็กินจังเฮ้ย เราก็ไม่มีแสงอาทิตย์มาสักที โอเค เกือบแย่ แค่ไม่ได้เอาผักกินสุสานมา แทบร้องกรีดเลยทีเดียว แทบกรีดร้องครับ อันติลิง เปิดเข้าไป ยิง ยิง นั่นแหละ ขอเงินหน่อยเด้ วางอันติลิงลงมาอีก รวยแล้ว รวยแล้วทำอะไรก็ได้ครับ เยี่ยม ทีนี้วางวอนัทมโน เฮ้ย มันมาจากใสครับ เฮ้ย ไม่เห็น นึกว่าฆ่าตายหมดแล้ว มันมายังไงของมันวะเนี่ย ยิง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  ยิงยิงยิงโอ้แสงหมด แสงอาทิตย์หมด ไม่หมดละ แต่ก็น่าจะจบแค่นี้เนาะ จบแค่นี้ครับ เมื่อกี้นี่หลอนเลยนะ อยู่ดีมันโผล่ไป มองไม่เห็นครับ มองไม่ทั่วจอเหรอเนี่ย ยุคมืดภารกิจที่ 3 พี่อาร์มก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ คราวนี้มีผีเด็กมาด้วย เห็ดจิ๋วอัปเกรดได้ โอเค อัปเกรดขึ้นมาก่อน เราก็ใช้เห็ดแสงเห็ดจิ๋ว แล้วก็ผักกาดอันติลิงครับ แล้วก็เอาเป็นวอลนัทมโน สตาเลีย ผักสายฟ้า ไม่น่ามีอะไรมั้ง เอาอีกละ ไอ้ไม่น่ามีอะไรเนี่ยแม่งมีตลอดอะพี่อาร์มอะแล้วก็อย่าลืมไอ้นี่ผักกินสุสาน เวลาบอกว่าไม่มีอะไรแม่งชอบมี มันจะมีเสมอครับ วางลงไปก่อน เห็ดเห็ดอะไรก็วางลงไป คราวนี้มีสุสานใบไม้มาด้วยแฮะ อาจจะเป็นอันตินะครับ สตาเลียวางไปก่อน เห็ดจิ๋ววาง กินสุสาน เห็ดจิ๋ววาง เห็ดจิ๋วคุณดาวเร็วมากเลย ดีเหมือนกันนะ กินสุสาน ทีนี้เราเอา วอลนัทมโน เสร็จแล้วเปิดโล่ เราก็จะพอมีเวลาในการตั้งรับ สายฟ้า แล้วก็เห็ดจิ๋ว วอลนัทมโน กินสุสาน ประมาณนี้ ไอเห็ดจิ๋วของเราเนี่ยมันสามารถที่จะหายไปด้วยได้เหรอเนี่ย มันไม่เหมือน Plant vs Zombies 1 นะครับ ที่เห็ดจิ๋วมันจะคงอยู่ถาวรตลอดไป แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันมากอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าตัวทำ damage จริงๆของเราคือสายฟ้า วอลนัทมโนเราจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ถ้าเอาไม่อยู่นี้เรา อ๋อนี่ไงปุ๋ยอยู่นี่ โอเค ปุ๋ยอยู่นี่ได้มาแล้ว สตาเลีย ปืดเรียบร้อย สายฟ้าวาง โอ้ยโล่วอลนัทมโนกำลังจะหมดครับ ไม่เป็นไร หมดเดี๋ยวเราก็เติม เรามีเติมเสมอ นี่ไง เติมเข้าไปครับ จบไหมเพื่อน เขาเรียกว่าโล่อเวนเจอร์ The Avenger Endgame นี่นะ ผักสายฟ้าวาง กินสุสานกินเข้าไป ภารกิจนี้มันก็จะประมาณนี้ เร่งเงินกันหน่อย ต้องการเงินด่วนครับ เงินเพียบ สตาเลียว่าง มันจบแล้วเพื่อน ถ้าวางสายฟ้าได้ขนาดนี้นะ ไม่มีอะไรทำร้ายเราได้แล้วครับ มอนัทมโนเลนสุดท้าย แล้วก็ผักสายฟ้าเลนสุดท้าย ทุกอย่างก็จบสิ้น วางอันติลิงก์ไปด้วยครับ เวลาเร่งเงิน วอนัทมโนก็จะได้เร่งไปด้วยแบบนี้ เราจะเร่งเงินไปทำไมครับ ในเมื่อทุกอย่างมันจบแล้ว นี่คือผลของการที่เราไม่ลืมเอาผักกินสุสานมานั่นเอง มันก็จะดีแบบนี้นะครับ แต่เรายังไม่เจอซอมบี้ที่โหดร้ายทารุณ เรายังเจอซอมบี้ธรรมดาชาวบ้านร้านตลาดอยู่ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้โหดครับ เดี๋ยวเชื่อว่าจะต้องเจออะไรที่ดีกว่านี้ เด็ดกว่านี้แน่นอน ยุคมืดภารกิจที่ 4 คราวนี้มีเห็ดเมามาให้เราด้วยครับ ไอ้เห็ดเมานี้ก็เวลาเขากินเรา เขาก็น่าจะหันกลับไปกินพวกเดียวกันเองเนาะ น่าจะเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าที่จะแตกต่างอะไรไปจากเดิม พี่เขาสุสานพี่เขาออกมาเพียบเลยครับ ไอ้นี่ก็โดนกินไปก่อน ยิงไปนั่นแหละ ไอ้นี่กลับบ้านไป ไอ้นี่กลับบ้านไป โอเค แค่นี้แหละ กลับบ้านไปกินกันเอง เยี่ยมมาก โอเค แล้วไอ้ตัวที่กลับบ้านไปอ่ะ ดันกินเก่งด้วยนะ <laughs> เยี่ยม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  มันก็จะดีๆประมาณนี้ เอาล่ะทีนี้ กินสุสานอีก โอ้ ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นนะมีใบไม้ให้เรา ต้องหาทางไปกินสุสานตรงนู้นให้ได้ ตรง เลนที่ 4มันมีผีหัวถังครับ กินใบไม้ จะได้อันตีมาอันหนึ่ง เปิดอันตีไปก่อน ปัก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 เสร็จปุ๊บ กินกันเอง เยี่ยม นี่ไอผีหัวถัง ไอผีหัวถัง ถ้าเราได้ผีหัวถังนะ เราจะโหดมาก แล้วถ้าเกิดเราเอาเห็ดเมาไปวางใส่ ผีนักรักบี้นะ มันก็จะยิ่งโคตรโหด ทำ damage กันนิดนึง ขออีกหนึ่งรอบฟืบ ปึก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 ได้ไอ้นี่มาอีก ได้ปุ๋ยมาอีก ทุกอย่างแลดูดีมากเลยครับ ทีนี้เราก็ให้เขากลับบ้านกันไปซะ กินกันเองไปซะเพื่อน เยี่ยม ข้อดีก็คือพอเขากินกันเองเนี่ย ไอ้เจ้า กระหล่ำของเราเนี่ย ก็ไม่โจมตีพวกที่กลับหันกลับไปกินกันเองด้วยนะ คือดีมากเลยนะครับ มันคือกลายเป็นพวกเราแบบ 100% นะ ulti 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 รออะไรครับ หายเฮ้ยไม่หายอีกหนึ่งที wave สุดท้ายแล้วมั้ง wave สุดท้ายแล้วเยี่ยมเห็ด shotgun เห็ด shotgun ไอ้ jester ครับ ไอ้ผีตัวตลกที่มันจะสะท้อน damage เรากลับมา เราจะได้เจอกับมันละ ไหนดูซิ เราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เห็ดแสง เห็ดจิ๋ว เห็ด shotgun เห็ด shotgun อัปเกรดได้อีก จาด วอลนัทมโน ulti ลิงระเบิดเชอรี่ แล้วก็เงินเราจะเร็วไหม ถ้าเร็วเอาหนามหินไป แต่แบบนี้ก็เสี่ยง ต้องเอาไอ้นี่มา Grave Buster ผักกินสุสาน ไม่มีบล็อกชอยในภารกิจนี้ ไม่เป็นไร ถ้าคิดว่าไม่เป็นไรมันจะไม่เป็นไรครับ มาจากเลนหนึ่งก่อนครับ กินสุสานกันไปก่อน ulti ลิงวาง วอลนัทมโนมาแล้ว เห็ด shotgun วางลงไปก่อน ยิงเป็นวงกว้าง อันนี้วางลงไป ตัดอันนี้ทิ้ง วาง shotgun ลงไป วางเห็ด วางอะไรลงไป Shotgun เอาผีหัวกรวยไม่อยู่นะครับ ข้างบนกันไว้ก่อน วอนัทมโน วางลงไป มันมาแล้วครับ อะไรครับระเบิดทิ้งไปรำคาญ แล้วก็ ulti วอนัทมโน เสร็จปุ๊บเห็ด shotgun วาง พ่นเข้าไปครับ พ่นน้ำเข้าไป ulti ลิงวางได้ แล้วก็วางวอนัทมโนไว้ ต้องระเบิดทิ้งบ้างละ มันเยอะเกินไปครับ เราไม่เสี่ยงครับ วางวอนัทมโนลงไปอีก ขอลิงก์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ulti ลิงก์อันต่อไปใช้เงิน500เราจะไปวางใส่นี่เลย ใส่วอนัทมโนไว้อันหนึ่งครับ แล้วทีนี้พอโล่มันจะแตก เราก็สามารถที่ จะอะไรไงจะแตกแล้วจะแตกแล้ว ใครให้แตกครับ ใครจะให้แตก ulti ลิงก์นั่นแหละ โอ้ปุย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 เยี่ยมระเบิดตรงนี้ไป ไม่มีอะไรละ ทุกอย่าง อยู่ในการควบคุมของเราครับ สบายสบาย วางสองแถวเลยมั้ง แล้วก็วาง ulti ลงไป เสริมก่อกันเข้าไปครับ นี่แหละ สิ่งที่เราต้องการ ระเบิดเชอรี่ระเบิดทิ้ง ปึ้ม เรียบร้อย ระเบิดทิ้งได้ก็ระเบิดครับ ตัวตลกมาเพียบเลย แต่ตัวตลกมันโดนเรายิง splash damage ใส่นะครับ ไอ้เจ้าเห็ด shotgun น่ะ มันก็เลยสะท้อนการโจมตีใส่เราไม่ได้ น่าสงสารจริงๆ ulti ลิงเข้าไปครับโอ้ ulti ลิงนี่ ถ้าใช้ดีๆนี่ โคตรเถื่อนเลยอะโคตรโกง บึ้มไปก่อน ทีนี้ก็เป่าไปนั่นแหละ เขาก็จะกินโล่เราไปเรื่อยๆนะ แต่เขากินไม่เข้านะครับ มันจะไปกินเข้าได้ไงครับ ถ้ากินปุ๊บเราก็ ulti ใส่ เติม ulti ไปเรื่อยๆแบบนี้ เนี่ย ฟืบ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 เนี่ย เงินเพียบเลยรวยที่สุดเลยมั้งเนี่ย เล่นเนื้อเรื่องเนี้ย โอเค ประมาณนั้นประมาณนี้เอ้ยภารกิจถัดไป sunbeam โอ้ นี่มีถั่วแสงด้วยเหรอครับ sunbeam ที่พี่อาร์มใช้ไม่เป็นในการเล่นครั้งนู้นพี่อาร์มจำได้มีอยู่ภารกิจหนึ่งที่ใช้ไม่เป็นนะครับ วิธีใช้ก็คือ sunbeam จะทำให้ซอมบี้ติดเชื้อพระอาทิตย์ เมื่อไหร่ที่ซอมบี้โดนทำ damage ก็จะผลิตเป็นแสงอาทิตย์นั่นเอง โอ้ เป็นด่านเป็นภารกิจที่สร้างสรรค์มากเลยเนาะ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวผม 1-5 ผ่าน ต่อไปก็เป็น 6-10 แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลวถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม